ตัวโพธิยามูเรสก ปะปิวหาปุราปาริปุเรนติสาคารามเอนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันทัวปนารโสยธามนิโชติระโสยธาม นันสตุมังเต ภะ กะโยโก ภาวะหะเปียติโย วิวะจันโตสัมภะโย วิวะจันโตสัมภะโร โค วิราโย สุขิยเต กายโยโก สวันโนจะโภคะพุทเทใจ ชยโยโหหิชยานสุชยามะหาเรอปาราชิตา
ทุกฝ่ายมาร่วมกันนะคะที่จะทำบ้านนี้ให้เป็นบ้าน เทิดไทยนะคะท่านจะหาจะเห็นว่าเรามีการ
เนาสัทธาโสเทียภวะ วัฏาสัพพสังฆัง
คัดเลือกผู้ยากไร้นะคะในส่วนของอบต.ก็มีคณะกรรมการในการตรวจสอบความยากไร้จริงๆเพราะนั้นทุกอย่างที่ท่านจะเห็นว่าบ้าน 100,000 บาททำไมท่านได้ขนาดนี้ ก็ต้องเรื่องของ การใช้แรงงานจะได้รับการสนับสนุนจาก ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหาดยางนะคะมาช่วยกันทำงานทั้งหมดนี้นะคะโดยจ่ายเป็นค่าเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณที่ โทรทัศน์นะคะ21 นิ้วยี่ห้อซัมซุงได้มอบให้กับผู้ยากไร้ในวันนี้สำหรับในเรื่องของการที่เอาไว้ให้แก่ตัวแล้วนะคะได้ดูลิเกนะคะ ลิเกแล้วเดี๋ยวจะมีการตั้งจานนะคะก็จะไปดูลิเกนะคะจะมีชาวบ้านนะคะตำบลหาดยางเข้ามารับรู้รับทราบแล้วก็มาแสดงความยินดีให้กับป้าสอนของเรา ถามว่าทำไมป้าสอนของเรานี่ข่าวมาเลยนะคะเนี่ย วันนี้ในเรื่องของการทำบุญ
มองทางกล้องเลยค่ะคุณป้าค่ะกล้องค่ะ ไม่ต้องถ่ายรูป
ยางเนี่ยนะคะ ได้มอบไว้ที่ไว้หนึ่งแปลงเป็นสมบัติให้ลูกหลาน แล้วมีการนะคะตั้งแต่เล็กๆมา แล้วก็ช่วยดูแลมานะคะจำนวน 10,000 บาทนะคะ ที่จะให้วันนี้ไว้